มันเป็นอะไร เอ้า มาตอนแรกด้วยอาการไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ มีสะดุดตอนช่วงวิ่งขึ้นเขาหน่อยๆนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจออาการอะไรบ้างในมอเตอร์ เบาๆกันหนูหน่อย เดี๋ยวนะจ๊ะ เสียบ USB ก่อนนะ หน้าตาโปรแกรมอย่างนี้ อันนี้ยังไม่เชื่อมต่อเด้อ เดี๋ยวขอขยับเข้าข้างในหน่อยนะจ๊ะนี่ connect แล้วเด้อ นี่ connect แล้วเป็นสีเขียวอย่างนี้นะจ๊ะ โอ้ยแอร์แรงๆหน่อยจ้ะ แอร์แรงๆหน่อยนะจ๊ะ ช่างขี้ร้อน โอเค อันนี้ก็เข้ามา หน้าตารางแรก ก็คันเร่งเปิดอยู่ที่ 7% นะ เปิดอยู่ที่ 7% เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนนะครับ ล็อกรถไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อมีช่างขึ้นมา ไปหน้าที่2สายไม่คอนเน็ก เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ เดี๋ยวน่าจะต้องเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวกด3ปุ่มนี้โอเค เดี๋ยวผมปิดโปรแกรมไปก่อน ปิดไปก่อนนะ แบตเตอรี่ค่อนข้างเก่าครับ เข้ามาแป๊บเดียวนี่จะหมดละ ปิดไปก่อนนะ เดี๋ยวจะเข้าใหม่ เข้าใหม่เด้อ โปรแกรมหน้าตาอย่างนี้เด้อ หน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยว โอเค กดเข้าไปก่อนนะ กำลังลิงก์พอร์ตหากันอยู่นะ วิ่งอยู่ เชิบเดี๋ยวลองดูใหม่ดูนะ รูนี้มันแน่นกว่า เดี๋ยวขอปิดลองเข้าใหม่นะจ๊ะ อีกแล้ว เราดับไปเลยโอ้แบตไม่พอแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอแก้ไขข้อบกพร่องของคอมพิวเตอร์กับชุดนี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ มาต่อกันนะครับค้างไว้ตอนที่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนดูเพจ ต่างๆนี่เป็นหน้าแรกนะครับที่เข้ามาในโปรแกรม ของ Hino ก็จะมี บอกถึง ในส่วนของ ตำแหน่งคันเร่ง การชาร์จครับแล้วก็ตำแหน่งของ Manifold Pressure นะอันนี้วัดแรงดัน หน่วยเป็น PSI แล้วก็ตัวนี้เป็น coolant นะครับน้ำอุณหภูมิหล่อเย็น ตอนนี้อยู่ที่ 170 ฟาเรนไฮต์ ตัวนี้วัดอุณหภูมิอากาศที่เข้าไปใน ห้องเผาไหม้ Intake Air นะ 134 ฟาเรนไฮต์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรอบเครื่องยนต์ หน่วยเป็น RPM อันนี้เป็น วัดกระแสของตัว Oxygen Sensor นะ ตัวนี้เป็นพันวิส หน่วยเป็น millisec มันก็จะมี story บอกนะว่าคันนี้มันทำงานมากี่ชั่วโมงแล้ว นี่เป็นตัวเลขคร่าวๆนะ แล้วก็เป็น บอกขนาดของกระบอกสูบ ว่ามีกี่ลิตร แล้วก็เป็น กี่กระบอกสูบนะ cylinder นะ โอเคหน้าต่อไป บางเรื่องผมอาจจะไม่ทราบหมดนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้ผมก็ พอใช้เป็นนะครับ ไม่ได้ชำนาญมากนะบางสิ่งบางอย่างก็จะถามครูบาอาจารย์คนที่ทำงานประจำอยู่ โอเคอันนี้ นี่หน้าที่สองนะ อันนี้ผมจะไม่อธิบาย ค่อนข้างจะเยอะ มันจะนานนะครับ คลิปมันจะนานไป อันนี้หน้าที่3นะ ไม่แน่ใจว่าไอ้หน้า3มันจะเป็น story ที่มันเคยเกิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมเลื่อนดู นะ ไม่ใช่หน้านี้นะครับ ขอซูม อีกสักรอบนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอาการที่มันเคยเกิดนะ story มัน จะเป็นหน้านี้ story เป็นเหมือนที่ผมคาดการไว้นะครับ เป็นตัวของ เรื่องของ Mega Jector Pressure Low คือคันนี้มันจะมีอาการสะดุดตอนที่มัน จะต้องใช้กำลังข้ามลูกข้ามดอก อาการตอนขึ้นเขาอย่างนี้ครับ หรือวิ่งไปปกติเมื่อกี้ลองไปเทสกันก็มีอาการวิ่งนิดนึง อันนี้ก็ฟันธงไปเลยว่าเป็น Mega Jector ก็คือตัว เขาเรียกว่า EPR เนาะ ตัว EPR ของ ตัวลดแรงดัน โอเคเดี๋ยวลอง double click เพื่อเคลียร์นะ เพื่อเคลียร์นะมันจะขึ้นมาหน้านี้ให้เราเคลียร์ fault นะเคลียร์อาการ เดี๋ยวผมกดเคลียร์ ตอนนี้อาการที่ฟ้องหายไปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปลองกันอีกรอบหนึ่ง ก็ไอ้ตัวนี้น่าจะ สั่งตัวเรื่องของคอยได้นะ สั่งหยุดจุดระเบิดได้ เดี๋ยวลองดู มีการสั่น โอเค การสั่นนะ เดี๋ยวเอาลองใหม่นะครับ รถมีอาการสั่นนะ รอบก็เพี้ยนๆไป โอเคผมเลิกตัดก่อนเลิกตัดก่อน เลิกตัดก่อนนะอ่ะกลับมาโหมดปกติก่อน เลิกตัด ตัวนี้เป็นเจ้า26นะเท่าที่ทราบนะ260 โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บข้อมูลนี้ให้กับเจ้าของรถเขานะครับเผื่อเขาจะไปแก้ไขเองได้นะ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยถ้าไม่หายเดี๋ยวค่อยกลับมาให้ผมเปิดดูอาการใหม่ แต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยน Megajector ครับ อันอื่นก็ปกติผมจะไม่เปิดดูนะเพราะว่าวิ่งทางเรียบเนี่ยก็คือ smooth โอเค สำหรับอาจารย์บอยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ การเข้า มาดูโปรแกรมจูนของ Hino เด้อ ถ้าชอบก็กด ติดตามกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปนะครับสำหรับอาจารย์บอยก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ